นี่เรากำลังจะ ไปทำ ภารกิจยามดึกกันนะ นั่นก็คือการ ไลฟ์ อยู่กับเฮียยุ่นนะครับ เราอยู่ในชุดอาบน้ำสุดเซ็กซี่
ไอ้โบ๊ท
ฮะ เดี๋ยวค่อยลงไปของงั้นลืมมาคีย์การ์ดมา
เข้าห้องไม่ได้ทำไม
ลืมคีย์การ์ดข้างใน
ก็ไม่คิดก็แบบคิดว่า
ไม่ไม่คิดว่าโบ๊ทเอาออกมา ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยขนาดนั้น <laughs> ระวัง
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดอะโอเคโอเค
โอเคไป
ชื่อเป็นชื่อใครวะ
ชื่อโบ๊ท
สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ฮ่องกงกันนะครับในฮ่องกงฟิล์มมา สองพันยี่สิบห้า เรียกได้ว่าเราไปงานมาแล้วแต่ว่าอาจจะมี อุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวนี้เราไปร่วมงานกันใหม่กับ
ฮ่องกงฟิล์มมาเนาะ
เขาชื่อใครวะเขาชื่ออะไรวะเจ้าฟ้าอะไรนะเขาชื่ออะไร แต่ว่าตอนนี้ที่ออกผมกับโบ๊ทออกมา
โอ้โห ก็ หนักๆดึงไม่ขึ้นเลย
ลืมลืมลืมคีย์การ์ดห้อง
ซึ่งเกม
ไว้ในห้อง
การคุยกับล็อบบี้อ่ะโคตรนานเลย
ใครพูดภาษาอังกฤษได้ช่วยด้วย
ช่วยหน่อย
ประเด็น
น้องปันช่วยมันหน่อย
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
จะไม่มีคอนเทนต์สักหนึ่งวินาทีจะได้ไหม แล้วเราว่าเมื่อเช้าอ่ะที่กด room service อ่ะ
หนึ่งสองหนึ่งเจ็ด
มาไหม
มา
แต่ไม่มีใครเปิด
ที่
มาพร้อมเครื่องดูดฝุ่น service แปลว่าทำความสะอาด
เอาเหรอ มึงหนาวอ่ะ
หนาวไลฟ์สดไม่ไหวแล้ว ไลฟ์สดไม่ไหวแล้วหนาว เรากลับไปนอนกันเถอะ
พี่ชินกอดไอโอ๊ตหน่อย
เดี๋ยว
มันหนาว
เรากลับไปนอนกันเถอะ
การไม่ได้ต้องลงไป
จริงเหรอ
ก็คือมินไง
แต่ว่าไม่นาน
ดีนะที่เธออยู่
อ๋อชื่อ ลงไปคนเดียว
แล้วจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมล่ะ
ได้ผมไปด้วย
ทำไมเป็นคนแบบนี้
อ้าวผมลงไปผมช่วยอะไรไม่ได้นะได้แค่แบบว่า please help me please help me เหรอ
ลงไปตอนนี้เหรอ
เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวโบ๊ทกำลังไปหา กุญแจห้องนะครับ อันนี้ อะไรอ่ะ
แบบ
นี้เลยเมื่อวาน ไม่คืออะไร
หลับ
กดปิดเอ้ยกด
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ดำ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 แฮมแฮมแทม เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
ตรงนี้
ไม่ ประเด็นคือ จากที่ตรงนู้น
เฮ้ยอันนี้ได้อยู่แสงได้อยู่แสงได้อยู่
อยู่แล้ว
อันนี้เค้กที่อร่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับ
อันนี้ด้วยครับพี่ยุ่นแต่มันละลายหมดแล้ว
อันนี้น้องๆทั้งสามคน
รู้เลยว่าจับแล้วนุ่ม
รู้ป่ะทำไม ทางเชื่อมปิดหมด
ได้มาแค่นี้ขอบคุณมากที่ไปเดินหาให้
อ่ะสัมภาษณ์ความรู้สึกตอนเห็นเค้กครั้งแรกครับ
คิดว่าไม่เกี่ยว
เออคิดว่าไม่เกี่ยวครับ
เฮ้ย
นะ
จุดที่อันตรายที่สุดคือจุดที่ปลอดภัย
ต่อหน้าเลยขอบคุณมากครับ Happy Birthday ล่วงหน้านะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันนะ
หรอ
ก็ไม่อยู่
ดีแล้วแหละ
ยังไงวะ
ไม่ร้องไห้หรอ
ต้องร้อง
ร้องไห้ร้องไห้
มาแปะไว้เลย
อุ้ยเที่ยงคืนพอดีเลย
เฮ้ย
โอ้
มึงเอาตากล้องมาจากไหนนะเหมือนไม่ได้นอนเลยตาแข็งแป๊กเลย
ใช่ไหมเนี่ย
ไม่ตั้งใจแปลกๆนะ
ขออวยพรวันเกิดหน่อยครับ
อวยให้ตัวเองอ๋อขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีครับผมประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องครับ อะไรไม่ดีไม่ดีก็ออกไปจากชีวิตครับ
เอ
วับหายหมดเนี่ยเลย
อวยพรวันเกิดให้พี่ยุ่นหน่อย ให้พี่ยุ่นหน่อย
ครับพี่ครับ Happy Birthday นะครับ มีความสุขมากๆครับผม สมหวังสมหวังครับเย้
เอ
ด้วยอำนาจแห่งพระศรีรัตนตรัย
อ๋อโอเคครับ
รู้แล้วว่าไม่มีสาระ
มาเอาดีดี
ขอให้พี่ยุ่นมีความสุขมากๆแล้วกัน อยากได้อะไรก็เก็บตังค์ซื้อเอาเนาะ
ปกติ
ก็ ก็ขอให้เป็นปีที่พี่ยุ่นโตขึ้นไปอีก โตขึ้นอีกโตขึ้นอีกในหน้าที่การงานแล้วก็สิ่งที่ใฝ่ฝันไว้นะครับโตไปด้วยกัน
Happy birthday you
โอ๊ตเนี่ยโอ๊ตโอ๊ตมิลนี่
โอ๊ตมิล
เมล
โอ๊ตมิวมาเร็วตอนนี้อยู่ที่ค่ายเอ็มโฟกรุงเทพเนี่ยไม่
สายตายาวกันอยู่นะ
แปลว่าพยายามฝืนพยายามฝืนอ่านฝืนฝืนอ่าน
Four handsome boy
Only one I guy from Brazil. Hello Brazilian.
เต็มกราฟ
เพื่อนผมดีดไปหน่อย
เขารอติดตามครับพี่
อ๋อ thank you next next next
Next station
next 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 อะไรวะ next month next week อะ
ขาตั้งกล้องมันสั่นๆนะ
พี่พี่ จับขาตั้งกล้องหน่อย
เหมือนขากล้องนี้ไม่ค่อยดีนะ
เหมือนขาตั้งกล้องจะเมื่อย
อินเดีย
When did you come to India?
เมื่อไหร่ที่จะไปอินเดีย
มึงได้ถั่วกลับมาเป็นกิโล